สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่ในอัปเดตของ Island of Sniper นะครับผมนั่นก็คือตัวของน้อง Dragon Maid หรือว่าโทรุจากเรื่อง Maid Dragon เนาะซึ่งผมก็ไม่เคยดูแหละ แต่รู้จักเพราะไปหาข้อมูลมาแล้วครับผม ตัวของ Dragon Maid หรือว่าน้องโทรุเนี่ยเป็นตัวละครสาย DoT นะครับผมที่มี passive เป็น Cremation เหมือนกับตัวของ Blue Flame ไม่ใช่สิ ตัวของอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมตัวของ passive Cremation อะ ตัวเนี้ย เนี่ยอ๋อ Blue Flame จริงด้วยนี่ครับผมเป็น passive เดียวกันเลยนั่นก็คือมีความสามารถBlue Flame นะผมโอกาส 40%นะครับที่จะทำ 65% unit damage นะครับ 6 ครั้งใน 6 วินาที สามารถ stack ซ้อนทับกันได้นะครับผม แล้วก็ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับตามระยะห่างของศัตรูกับตัวเองนะครับผมยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ buff damage ของ passive Flame อีก 25%นะผมแต่ว่าอันนี้ไม่ stack กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของน้องวางได้ 3 ตัว buff ที่เหมาะสมนั่นก็คือตัวของอาชินิตนะครับผมก็คือตัวนี้ เพราะว่าตัวของ Passive Blue Flame มัน stack กันได้ใช่ไหมวางได้หลายตัวมันก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมสุ่มได้ตัวของ THO ผมก็เลยแบบไม่รีละกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้น้องอยู่ละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่แลกน้องมาถามว่าเก่งไหม บอกเลยว่าคุ้มครับผม เพราะว่า passive ตัวของ Cremation เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันติดแล้วมัน stack ซ้อนทับกันได้นะโคตรจะแรงเลยครับผม และน้องยังมี skill กดที่เป็น Dragon Service ที่จะทำการรี mana นะครับผมให้กับ unit ของเราทุกตัวนะครับเอ้ยขออภัยครับผม อันนี้เป็น passive ติดตัวนะครับ ก็คือจะเป็น immune ต่อ เอฟเฟกของศัตรูแล้วผมคล้ายๆกับตัวของ ไอ้นี่ Unbreakable อะที่จะ immune effect ทุกอย่างยกเว้นลบตัวละครนะครับ ซึ่งเอามาต้นเกมได้ดีมากๆ แต่ถามว่าระหว่างตัวนี้กับหมายเลข17 อันไหนต้นเกมดีกว่ากัน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหมายเลข17 นะครับผม เพราะว่าตัวของหมายเลข17 เนี่ยมันมีระยะที่กว้างกว่าตี full AOE เนาะแต่ว่าใช้ทั้ง 2 ตัวเลยได้ไหม ใช้ได้นะครับ เพราะว่าน้องเป็น DoT หมายเลข17 เป็นตัวของ ไอ้เลกูล่าหรือว่าทั่วไปนั่นเองนะครับผมเป็น heal แล้วต้องตัวทั่วไปโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงนะครับ ไปกันที่ Event Stage The Rumbling Master เลยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ The Rumbling สิ โอ้ยคลิปที่แล้วรีวิวเอเลนไปคลิปนี้หลอนๆไปหน่อย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นอีก 2-3 ตัวที่เหลือนะครับ ที่เป็นตัวเก่า ทักคุงปะแล้วก็ตัว อันนี้ ตัวเก่าๆอ่ะอ๋อผมลืมใส่ cosmetic น้องให้ดู cosmetic ของน้องก็คือจะมีห่างเฉยๆนะครับผมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ลืมใส่ขออภัยผมช่วงนี้ติด cosmetic น้องตู้น้ำเพราะว่า น้องใช้แบกได้หลายด่านมากเลยนะฮะโอเคผมอันนี้ผมเป็น buff The Hornet One เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงเรื่อง damage นะครับผมโอเคเนาะ นี่นะฮะค่าวางปุ๊บวางแล้วระยะ 69 นะครับผมแล้วก็cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5 วิมี skill กดเป็น Dragon Service เห็นไหมครับผมก็คือจะทำการ restore mana 20 stamina นะครับผมให้กับ unit ของเราทุกตัวใน RNG หรือว่าใน rank นั่นเองนะครับผม แบบนี้แต่ว่าเสียดายที่ผม สุ่มได้ buff THO มันก็เลยวันให้โชว์ได้แค่ตัวเดียวนะครับโอเค พอวางปุ๊บการโจมตีเป็น ground นะครับผมแล้วก็การโจมตีเป็น line AOE นะ passive เป็น Flame 2 นะครับผม ก็จะค่อนข้างแรงอยู่นะครับผมเห็นไหมมี passive เป็น immune effect ทุกอย่างนะครับผมประมาณนี้นะฮะไม่โดน stun ไม่โดนลดอาหารนะครับผมโอเคมาดูการโจมตีกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง สปาวปื้มนะผมเหมือนเป็นการปล่อยหมัดออกไปปะปุ๊บปุ่มอ๋อต่อยรัวๆผมปุ๊บปุ่ม ปุ๊บปุ่มแบบนี้นะฮะตุ้มตุ้มโอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะฮะอุ้ยผมลืมกดรีผมไปโหลดกด master เลยเนี่ย กด skill ต้องดูซิเปี้ยง cooldown 60 วินะครับผม skill น้อง ต่อไปครับผมอัปเกรด 4 การโจมตีเปลี่ยนเป็น heal นะผมก็คือตีได้ทั้ง ground และทั้งแอร์เนาะแล้วก็ passive จะเป็น Flame 2 เหมือนเดิมนะผมส่วนการโจมตีเปลี่ยนเป็นเหมือนปล่อยลูกบอลไฟปะปุ้มแล้วก็เคลื่อนลงพื้นนะผมปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้มนี้นะฮะตุ้ม ตุ้มเนี่ยครับผม ตุ้มแล้วก็ระยะ 169 แล้วก็คุณการโจมตีอยู่ที่ 4.5 วิการโจมตียังคงเป็นลาย AOE เหมือนเดิมนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้าง นิดนึงนะฮะประมาณนี้ ต่อไปครับผมอัปเกรด 7 การโจมตีก็ยังคงเป็นลาย AOE เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ passive เป็น Cremation การโจมตีเป็น heal เหมือนเดิมแล้วก็พ่นไฟสีน้ำเงินไปนะแบบนี้ ตูม เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดูดีนะเป็นมังกรคำรามเลยตูมตูมแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 232 นะครับผมการโจมตีอยู่ที่ 5 วิตีไวมากๆนะผมแล้วก็ ลาย AOE ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมแบบนี้ นะฮะตูม ตูม ตูมนี่นะครับผม ประมาณนี้ต่อไปมีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับผมที่อัปเกรด max ระยะการโจมตีเป็น 244 นะครับผม cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5 วิ Passive Cremation แล้วก็การโจมตีเป็น heal นะครับผมส่วนรูปแบบการโจมตีก็คงเป็นลาย AOE เหมือนเดิมตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เราลองมาดูแบบใกล้ๆสิโอ้ บอสตุยเลยเนี่ย เราลองมาดูแบบใกล้ๆนะครับผมว่าแบบน้องโจมตีแรงขึ้นจริงๆไหมนะครับผมถ้าเกิดเอาแบบชิดน้องชิดแบบนี้เลยนะครับผม spawn บอสออกมาใหม่นะเปี้ยงปูม นี่ผมตูม ตูมนี่ฮะ ตูมนี่ผมเห็นไหมแรงนะครับผม อันนี้เป็นขนาดเขาเรียกว่าอะไรอะ buff ไม่ตรงนะมันมีแค่ damage ครับผม buff Hornet One กับตัวดอทที่มี passive เป็นพวก Cremation อะไรแบบเนี้ยไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่า มันจะไม่เพิ่มโอกาสติด Blue Flame อีกไม่พอมันจะแบบยังแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ดึงประสิทธิภาพของไอ้ skill ที่มัน stack กันได้แบบเนี้ยออกมาผมเพราะฉะนั้น buff ที่เหมาะสุดก็คงเป็น Arcanist นะครับผม The Fallen One ก็ไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าเราก็จะเสียต่อให้เราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะต่อให้เราจะได้ตัวของ ไอตัว 40%นี่เป็น 100% มาก็จริงแต่ว่าเราก็จะเสียไอตัวความสามารถในการ stack กันได้เนี่ยซึ่งมันไม่คุ้มครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะปั้นน้องเนี่ยใช้เป็น Elementalist หรือว่าใช้เป็น Arcanist จะดีที่สุดนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวน้องโทรุนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม